ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจแนวทางนักแสวงโชคแฟนๆที่ติดตามชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านช่อง YouTube นะครับแนวทางนักแสวงโชคนะชื่อเหมือนกันนะครับเพจและช่อง YouTube นะครับชื่อเหมือนกันเลยสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับวันนี้กับผมอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับจะพามาชมการวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของสูตรประกบชุดสองตัวบนตรงๆนะครับจะแม่นยำแค่ไหนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรประกบชุดสองตัวบนตรงๆนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรประกบชุดจะมีสามสูตรนะครับเหมือนผมไลฟ์สดบอกไปก่อนหน้านั้นแหละนะครับก็จะมีสูตรลูกสามตัวบนสิบบนหน่วยบนนะครับจะมารวมกันเป็นสูตรเดียวคือประกบชุดสองตัวบนตรงๆนะครับเรานำมาประกบชุดนะครับโดยนำสิบบน มาประกบกับหน่วยบนนะครับหลักแรกของสิบบนคือเก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าเห็นไหมครับ มาประกบกันต่อไปจะเป็นตัวเลขที่สองคือศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าเห็นไหมครับ ต่อไปก็เป็นหลักที่สามคือเลขหนึ่งของหลักสิบบน นะครับมาประกบกันเช่นเดิมครับมันจะไปเรื่อยๆทั้งหมดรวมกันแล้วก็จะได้ตัวเลขออกมาคือสามสิบหกชุด นะครับดังนั้นตัวเลขสามสิบหกชุดนี้ทำยังไงให้ตัวเลขแคบลงคือเราจะต้องนำลูกสามตัวบนมาตัดออกนะครับลูกสามตัวบนนี้มันจะอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นดังนั้นเรามามองดู ในส่วนของประกบชุดสามสิบหกชุดนี้มีหก เจ็ด แปดไหมครับ ไม่มี เอาละครับไม่มีมันยังอยู่สามสิบหกชุดยังไม่สามารถตัดออกได้ ดังนั้น เราจะต้องทำยังไง ให้มันสามารถตัดออกให้เลขแคบกว่านี้นะครับงวดที่แล้วเห็นไหมครับ งวดที่แล้วคือ ประกบชุดสองตัวบนตรงๆมาเต็มๆเจ็ดเก้า แต่อยู่ในส่วนของตัวเลขสีดำนะครับ ยังไม่ได้ตัดออกตัดตัวตัดออกไม่มีให้แคบลงไม่มีดังนั้นบางคนเห็นแล้ว บางคนเห็นช่องทางแล้ว อาจารย์ครับผมเอาลูกสองตัวบนรวมหลักร้อยมาตัดได้ไหมวันที่สิบเจ็ดมกราคมดูครับ เห็นไหมครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยได้เก้าศูนย์ ไม่เอาลูกสามตัวบนมาตัดแต่เอาเก้ากับศูนย์มาตัด เห็นไหมครับตัวเลขที่มีเก้า กับศูนย์เอาไว้ทั้งหมด นะครับเป็นตัวเลขที่เราต้องซื้อเต็มๆเลยคือเจ็ดเก้า ถ้านำ ลูกสองตัวบนรวมหลักร้อยนะครับมาตัด ก็จะได้ตัวเลขตรงเป๊ะเลย นะครับสำหรับหนึ่งกุมภาพันธ์ ไม่มีตัวตัดนะครับ ไม่มีตัวตัดทำยังไงเห็นไหมครับ เรานำลูกสองตัวบนรวมหลักร้อยแปดเก้า แปดเก้าครับมองไว้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์แปดเก้า ตัวนี้มันไม่สามารถตัดได้แปดเก้ามีไหมครับไม่มีแปดมีแต่เก้า ดังนั้นตัดตัวเลขให้แคบลงในส่วนของประกบชุดบนตรงๆคือ เหลือแค่เก้าเท่านั้นครับ เหลือแค่เก้าเท่านั้นหกชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือชุดบนตรงๆนะครับโดยที่ใช้ลูกสองตัวบนรวมหลักร้อยสูตรที่แม่นยำนะครับเข้ามาโดยตลอดนะครับเห็นไหมครับ บางสูตรมันมีอยู่หลักร้อยแต่มันก็มีเก้าอยู่หลักสิบเห็นไหมครับแม่นยำนะครับแม่นยำตลอดครับดังนั้นแปด เก้า นะครับสามารถนำมาตัดตัวนี้ได้ ไม่มีแปดนะครับไม่ตรงกับเลขอาจารย์ดัง แต่มีแต่เก้าครับ นะครับฝากไว้พิจารณานะครับในส่วนของการประกบชุดสองตัวบนตรงๆ นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้แฟนเพจของผมทุกท่าน โชคดีครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ